ดิวเทวดา
ขึ้นสูง ลงซาซาตกใจที่หลาย ไปเงิน ดิวเทวดา จงโชคดี3 2 ไป ดันไปลูก ดันไปลูก
โอ้ย
ช่วยแล้วอ่อนแอนะครับ อ่อนแออ่อนแอ กับเรื่องที่เริ่มกันสู่เต็มที่แล้วนะครับ เงินกระหลาย นะการที่หมูเบิ่งกันไป
เป็นเกลียวหลายรอบ
ครับ กับลูกหลาน กับทางดิวเทวดา นักสู้จากลุ่มน้ำมูล
โบสถ์ครับวันนี้ การลงก็จะมีน้ำหนักทั้งหัวน้อยๆครับ ใส่หัวเป็นตัวเอียงแล้วก็เอียงวืดแล้วก็เบรกขวางนะครับ
ตัวอ้วน
100ผ่าน เขามาหากลุ่ม ป่าแกงมันมีดำขันอะไรต่างๆไล่นะครับ เป็นยังไงหลวงพ่อ
แค่
หลวงพ่ออย่าบ่นสิ ครับกำลังได้200นะครับเป็นบั้งไฟไต่เลข300เด้อ
ครับผม
ครับ
นะ
เดี๋ยวรอเวลานะครับดิวเทวดา
ขอให้คำนึงถึงเลยนะครับ แพ้ชนะเป็นเรื่องปกติเรื่องธรรมดานี่คือ เล่น บ่ได้ก็เสีย ถ้าเล่นบ่เสียเดี๋ยวผมบอกไว้
280
280